คูณ2มาดิลูกโลกมาไหมโอ้ลูกโลกไม่มา สุดยอดครับผมเข้าจนได้ครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกมกลางวันกับกลางคืนนะฮะ <laughs> Sun Moon อ่ะเริ่มต้นนะครับเกมนี้อาจจะดูงงๆนะฮะ มันสามารถคูณได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับบอกเลย นะ ข้างซ้ายก็จะเป็นพระอาทิตย์ข้างขวาจะเป็นพระจันทร์ Moon แปลว่าพระจันทร์เริ่มต้นนะครับจะใส่กันเบาๆก่อน5บาทครับใน50เกมดูซิว่าฟรีกงซีเกมจะมาหรือเปล่านะครับ โอ้โหพระอาทิตย์ฉาดแสงครับผมเปี้ยงไป15บาทครับ กรณีคูณนะมันจะคูณจากด้านซ้ายและด้านขวานะฮะกรณีถ้า Y มันจะมา scatter ต้องการ3ตัวเท่านั้นนะฮะ แล้วมาดูกันว่าจะมีทีเด็ดหรือเปล่านะครับ50เกม5บาท นะครับ ถ้าภายใน50เกมถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมจะขยับนะขยับขึ้นหรือขยับลงแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ทุนเรานะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะหายไปเยอะโอ้โห เปี้ยงไปครับโอ้โหคูณ2ไปครับ36บาทครับในกรณีถ้ามันคูณถึงตรงกลางพร้อมกันนะ ยอดคูณทั้งสองฝั่งมันจะมารวมกันครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ26คูณ2ก็จะเป็นคูณ8บวกกับเงิน ที่เราได้นะครับ ผ่านมาครึ่งทางของ50เกมครับโอ้นี่ไงครับแล้วโชว์ไปหนึ่งทีครับเปี้ยงเข้าไปครับ โอ้ยขวัญฟ้าหน้าดำครับ ดูซิว่าเกมนี้โอ้โหเต็มแผงครับผม คูณ8โอ้136ครับ เฮ้ยโอ้โหใส่เข้าไปอีกครับโอ้โหจังหวะนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับผม นี่คือ เสน่ห์ของเกมนี้จริงๆฮะ คูณ2ฝั่งครับผม นี่ครับโอ้โหนะฮะ ฝั่งเดียวยังไม่พอนะต้องคูณ2ฝั่งเลยครับ เสน่ห์ของเกมนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แล้วที่คิดดูถ้ามันเข้าฟรีเกมนะฮะผมบอกเลยว่า ดูเรื่องกระเบื้องแตกแน่นอนครับซันมูนนะครับ ชื่ออาจจะแปลกๆแล้วบางคนนะโอ้โหเป็นไงนี่เอาวายมาคูณกันครับนี่ฮะไปเยี่ยงเข้าไปครับ โอ้โห scatter ตกใจครับมา2ตัวฮะ ไปเยี่ยงครับ ในกรณีถ้ามีตัวคูณนะพระอาทิตย์จะสาย จะฉายแสงแบบนี้นะคือเอฟเฟกต์ของมันนะครับ วันนี้เราได้กำไรมานิดหน่อยครับถือว่ายังโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะสู้กันอีก50เกมครับผมใน bid ละ10บาทครับผม นะฮะในเมื่อ bid 5ในเมื่อ bid ละ5บาทฟรีเกมไม่มานะครับ คือมันไม่มีให้ลุ้นเลยไง เราก็ต้องขยับ bid ดูครับ ลองทดสอบสัก50เกมดูนะฮะ ไปยังมาครับ สวยงามฮะ40เกมสุดท้ายนะครับ ไม่แน่ไม่นอนโอ้โห scatter มา2ตัวแล้วเอาแล้วครับแบบนี้สิครับที่ต้องให้ลุ้นฮะ ขยับเป็น10 บาทแล้วนะครับผู้ชม ก็ยังอยู่ในเส้นทางของเราอยู่ครับเราไม่ต้องหวั่นแม้วันมามากนะฮะ ที่พูดถึงอะไรเนี่ยฮะ <laughs> พูดถึงลอรีเอเลยครับ <laughs> อ้าวเรามาดูว่าทีเด็ดของ10 บาทวันนี้จะเป็นแบบไหนครับซันมูน ติดตามกันได้ครับคิวมา ไม่มาครับ เปี้ยงลงมาครับสวยงาม โอ้ scatter เย็ดเป็ด โอ้โห เคด้วย16 เกมสุดท้ายครับยังติดใจอยู่ฮะยังติดใจอยู่เกมนี้ฮะ scatter ต้องมาให้ได้ครับถ้ามานี่ผมรับประกันเลยนะ ยังไงก็เข้าครับ มาแบบนี้ยังไงก็เข้าครับโอ้แต่ดูดหายนานครับนานนานเกินไปแล้วโอ้โหไปกันอีก50 เกมครับหมั่นเขี้ยวครับผม บิดละ10 บาทนี่แหละฮะ ค่อยๆไต่เต้ากันไปอีกรอบนึงครับ อุ้ยเปี้ยง มาไหมโอ้โหไม่มาต่อเนื่องครับ scatter มา2ตัวได้ลูกโลกครับ โอ้คิวไม่มา จอบนี่มันคือตัวจอบใช่ไหม <laughs> รู้สึก10 บาทอย่าตึงๆนะฮะ ยังไม่ถือว่าทีเด็ดทีดวงเท่าไหร่ครับ scatter เข้ายากอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเข้านะผมบอกได้เลยว่า โคตรทีเด็ดครับผมเกมนี้ โอ้โหคูณ2มาเด้คูณ2มาเด้ลูกโลกมาไหมโอ้ลูกโลกไม่มา สุดยอดครับผมเข้าจนได้ครับ แล้วบิดละ10 บาทด้วยฮะเอาละครับ โอ้โหคูณ2ฝั่งครับนี่ครับ คูณ2ฝั่งแล้วคูณล็อกครับผมคูณไปเลยครับคูณไปเลย อะไรกันคูณนี่ครับจังหวะนี้เปี้ยงมาครับ36โอ้โหลูกโลกไม่มา ลูกโลกไม่มาครับ ปีนี้ฟรีลุกขึ้นเลยไหมครับลุกขึ้นไหมครับ ยังไงครับเรียบร้อยไหมโอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้ข้างซ้ายคูณ16ครับ ข้างซ้ายคูณ16ครับคูณ18แล้วครับ โอ้ตอนนี้คูณเท่าไหร่ครับ30ถ้าคูณ2ฝั่งรวมกันนะถ้าคูณ2ฝั่งรวมกันนะครับ ถ้า2ฝั่งมันคูณรวมกันนะเต็มตัว โอ้โหวายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห200เอาแล้วครับต่อเนื่องไหมโอ้ยรางวัลก้อนโตโตครับผม ไปกันต่อครับ ขอคูณ2ฝั่งสักทีนึงครับเฮ้ย ได้เอไหมขอตัวสุดท้ายครับ เฮ้ยเจ โอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไม่มีตัวคูณต่อครับผม โอ้โหสุดยอดครับ552 บาทนะครับ เอาเหลือ27 เกมครับเรามาเล่นให้มันจบๆหมดๆไปฮะ นี่ครับคูณ2ฝั่งเปี้ยงไปคูณ117กว่า โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับวันนี้ Sun Moon ฮะ โอ้โหนี่เกมหน้า2ครับ คิวโอ้โถเอ้ย แม่ไม่ธรรมดาจริงครับ ไหลต่อไป9 spin สุดท้ายครับโอ้โห scatter มา2ตัว มีทีเด็ดเปล่ามีทีเด็ดเปล่า6 spin สุดท้ายว่าไง โอ้ถ้ามีทีเด็ดนี่ร้องเจี๊ยกเลยนะฮะ ไปยังเข้าไปครับ โอ้ได้เอสวย แม่ เอาขออีกเฮ้ยเดี๋ยวหูยังไม่จบครับไม่จบครับ ขออนุญาตเหลือให้เหลือ900ให้เหลือทุนเราครับเผื่อจะมีทีเด็ดนะฮะ จะมีทีเด็ดสำหรับมื้อนี้ครับ เล่นเหลือ900พอครับอีก9ตาครับ เฮ้ยไม่แน่ไม่นอนนะฮะบอกเลยไม่แน่ไม่นอนครับ ถ้าไม่แน่ก็ไม่ต้องนอนกันแล้วครับ มา2ตัวสวยงามขอ3 2 3ตาสุดท้ายครับ โอ้โห เรียบร้อยไหมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ฮะบอกเลยว่ามันสุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนนะครับ Sun Moon และอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ